เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ทุกคนมีช่วงเวลาที่รู้สึกครุ่นคิดในชีวิต และตั้งคำถามว่าทำไมชีวิตถึงไม่ได้เป็นตามที่คิด เหมือนกับมองกระจก และเห็นภาพสะท้อนของคนที่อยากเป็น แต่ยังไม่ถึงเวลา แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะถ้าเราเคยชินกับสิ่งเดิมๆ ลองนึกถึงการออกกำลังกาย ถ้าต้องการให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการกิน และการออกกำลังกาย ซึ่งคือการเข้าสู่โซนที่ไม่สบาย นี่คือที่มาของการเติบโต เราไม่สามารถหวังได้ว่าร่างกายจะแข็งแรงขึ้น ถ้ายังคงนั่งอยู่บนโซฟา กินสิ่งที่ไม่ดี ไม่ทำอะไรเลย การเปลี่ยนแปลงตัวเองมีหลายด้าน ทั้งการพัฒนาทักษะใหม่ในอาชีพ การปรับความคิดในเรื่องต่างๆ หรือการค้นหาความชอบที่แท้จริง หากตอนนี้เรายังคงทำอะไรซ้ำๆอยู่ เราจะไม่มีทางค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของเรา ลองมองที่การเรียนรู้ ถ้าคุณอยากเก่งในด้านใดด้านหนึ่ง เช่น การเขียนโปรแกรม หรือการทำขนม ก็ถึงเวลาที่ต้องลงทุนเวลาในการศึกษา ฝึกฝน และทดลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แม้จะมีความยากลำบากบ้างในช่วงแรก แต่นั่นคือกระบวนการสำคัญที่นำไปสู่การเติบโต การเปลี่ยนแปลงไม่หมายถึงการทำสิ่งใหญ่โต มันอาจเริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เช่น ตื่นเช้าขึ้นเพื่ออ่านหนังสือ หรือฝึกทำสิ่งที่ชอบทุกวัน คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ลองแบ่งปันสิ่งที่ต้องการเปลี่ยนแปลงในคอมเมนต์หน่อยนะ